รินโทรมาบอกให้แม่บ้านเขาเตรียมซุปมาให้คุณนะคะ ทานหน่อยนะคะแล้วค่อยขึ้นไปพัก
ผมยังอิ่มอยู่เลย
ทานอีกหน่อยเถอะค่ะจะได้แข็งแรงไวๆนะคะ
คุณแม่
ฉันพาอามเข้านอนแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ความจริง คุณแม่ไม่ต้องลำบากก็ได้นะคะ
แล้วเธอคิดว่าฉันพาอามเข้านอนเพราะอะไร
คุณแม่ครับนี่คุณแม่
เพราะฉันไม่ต้องการให้อามเห็นเธอทำเรื่องน่าอายไปมากกว่านี้ แกไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ แกไม่เห็นคลิปที่เมียแกก้มลงกราบนางลายทอง ทำอย่างนั้นได้ยังไงฮะ ก้มลงไปกราบนางนั่นน่ะ รู้ไหมมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าเลิศวรายอมแพ้มัน เห็นไหมนางลายทองมันกระจายคลิปไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
ไม่ใช่ฝีมือคุณลายทองค่ะ รินให้คนของเราเป็นคนกระจายออกไปเองค่ะคุณแม่
อะไรนะ
ธุรกิจประกันคือธุรกิจที่ต้องการความน่าเชื่อถือต้องการภาพลักษณ์ที่ดี รินต้องการให้ทุกคนเห็นว่าคุณลายทองเขาใช้ความรุนแรงแบบนี้ คุณลีเองก็คงลังเลที่จะขาย ซี เอ ให้กับคุณลายทองเหมือนกันเพราะมันจะเสื่อมเสียไปถึงประเทศจีนเลยนะคะคุณแม่
ทำแบบนี้คิดว่าตัวเองฉลาดนักเหรอ คิดว่าตัวเองจะหยุดนางลายทองได้อย่างนั้นเหรอ คนอื่นเขาจะมองพวกเราว่ายังไงรู้ไหม เขาจะมองว่าเลิศวราไม่มีเงินไปสู้กับมัน จนต้องยอมก้มหัวกับธนาคารบูรพา
คุณแม่ครับ แล้วคุณแม่ไม่คิดบ้างเหรอครับว่าที่ลินก็ยอมก้มหัวให้คนดูถูกแบบนั้นน่ะ ก็เพื่อเลิศวรานะครับ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ค่ะ
ฉันคิดว่าเธอน่าจะฉลาดกว่านี้ แต่ก็ยังว่าแล้วนะ เอาจริงๆนี่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอในบ้านหลังนี้ เธอมันก็แค่มี
คุณแม่ครับ
เดี๋ยวไปหาฉันที่บ้านใหญ่ ส่วนเธอ ไปคิดให้ดี ว่าจะทำยังไงถึงจะกู้ศักดิ์ศรีของเลิศวราที่ถูกทำลายลงไปกลับมาได้
ลิน
คุณไปหาคุณแม่เถอะค่ะ